สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกเทพารักษ์นะคะ รถติดหนักมากค่ะ ออกจากโรงเรียนโลกผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ <laughs> ติดหนึบเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานมีน้ำท่วมด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีค่ะ น้ำหายหมดแล้วนะคะ ฟ้าครึ้มๆนะคะ ตอนออกมาก็ฝนตกเนาะ ตอนนี้ไม่มีฝนแต่ฟ้าครึ้มน่าจะมีมาอีกค่ะ ส่วนน้ำก็ลดแล้ว เมื่อวานน้ำท่วมค่ะตรงนี้ ท่วมเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ระบายไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดหนักมาก สี่แยกเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ติดหนักมากเลยค่ะ ขยับขยับ <laughs> ปกติรถก็เยอะอยู่แล้วเนาะ พอมีฝนตกน้ำท่วมก็ติดหนักกว่าเดิมค่ะ หนึบเลย <laughs> ขยับได้ทีละนิดทีละนิด นี่ค่ะ อันนี้ถนนศรีนครินทร์นะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถนนก็ยัง ยังไม่เต็มที่นะคะ วิ่งได้สองเลนค่ะ ก็ยังไม่ได้คืนพื้นที่มาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้จะกำลังจะข้ามสะพานคลองสำโรงนะคะ จะไปข้างหน้าก็จะเป็นซอยวัดด่านค่ะ สถานีรถไฟฟ้าก็จะเป็นสถานีศรีด่านค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วรถติด ฝนก็เริ่มปรอยๆลงมาอีกแล้วค่ะ น่าจะทั้งวันค่ะ หน้าฝนเนาะ ขอบคุณนะคะนี่ค่ะ ติดมาก เมื่อวานนะเมื่อวานกี่ชั่วโมงนะ ออกจากโรงเรียนแปดโมงครึ่งอะค่ะ แปดโมงครึ่งถึงบ้านสิบเอ็ดโมง เกือบเที่ยง <laughs> ติดหนักมาก โอ้นักเรียนก็สายแล้วเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ สิบล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พื้นที่ถนนเขายังไม่ได้คืนเต็มร้อยเนาะ ขอบพระคุณ ยี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้ ซ้ายมือจะเป็นซอยวัดด่านค่ะ ตอนนี้อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ยังไม่ได้คืนเลยนะคะ ฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซอยหลังวัดหนามแดงนะคะ นี่ค่ะ ฟ้ามืดครึ้มมาเลยค่ะ นี่ค่ะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นซอยหลังวัดหนามแดงนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ซอยวัดด่านค่ะ ซอยวัดด่าน ขอบพระคุณนะคะ ซอยวัดด่านสำโรง ขอบพระคุณสิบล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะคะ รถคนผ่าน ขอบพระคุณนะคะ แม่ติ๊กสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แม่ติ๊ก แม่ติ๊กรักบ้านเกิด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สบายดีนะคะ แม่ติ๊ก <laughs> ไม่ได้ไปหานานเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณ สี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานเลย <laughs> ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีศรีด่านนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแอร์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ รถไฟฟ้าไปพอดีเลย ขอบคุณนะคะ คุณแอร์ คนทำงานอยากทำ YouTube ขอบคุณค่ะ คุณแอร์ ขอบคุณแม่ติ๊กค่ะ ขอบคุณคุณแอร์นะคะ นี่เป็นสถานีศรีด่านค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะคะ สมุทรปราการค่ะ ฝนตกรถติด อ้าว ฝั่งนี้มีน้ำท่วมน้อยๆ อืม เป็นปริ่ม ขอบพระคุณแม่ติ๊กนะคะ ขอบพระคุณคุณแอร์ค่ะ ฝนน่าจะตกทั่วประเทศไทยเนาะ ครึ้ม นี่ค่ะ เมื่อวานท่วมหนักเลยค่ะ แถวนี้ ขอบพระคุณนะคะ สี่สิบ ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขึ้นแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวครบ สิบ นาทีก็จะลงแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สถานีศรีด่านค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะนี่ น้ำท่วมน้อยๆ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ติ๊กค่ะ ขอบพระคุณคุณแอร์นะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ <chuckles> ก็เลยขึ้นเลย เดี๋ยวไม่มีงานส่ง ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ฝนลงมา นี่ก็คัดจมูก โดนละอองฝนนิดหน่อยก็นะ พี่ศรีบานสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ศรีบาน ฝนตกไหมที่บ้าน <chuckles> ขอบคุณนะคะ ค่ะ ถนนศรีนครินทร์ รถติดมาก หนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ ยังไม่ไปไหนเลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ติ๊กนะคะ ขอบพระคุณพี่ศรีบานค่ะ ขอบพระคุณคุณแอร์นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ เจ็ดสิบ ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> อืม ใช่ค่ะ ตกทั้งคืน ตอนเช้าก็ไม่อยากตื่นเลย นี่ค่ะ ติดหนักมากค่ะ พี่กาแฟสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ ฝนตก ลพบุรีฝนตกไหมคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ติ๊กค่ะ ขอบพระคุณคุณแอร์นะคะ ขอบพระคุณพี่ศรีบานค่ะ ขอบพระคุณพี่กาแฟนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ติดหนึบเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ <chuckles> ตกค่ะ อ๋อ ตก พี่กาแฟบอกฝนตก ตกทั้งคืนเลยค่ะ สมุทรปราการ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณแม่ติ๊กค่ะ ขอบคุณคุณแอร์นะคะ ขอบพระคุณพี่ศรีบานค่ะ ขอบคุณพี่กาแฟนะคะ ฝนตกดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ